คลิปนี้เรามีเลื่อยสายพานตัดเหล็กคุณภาพสูงจากประเทศญี่ปุ่น รุ่นยอดนิยมที่ช่างญี่ปุ่นเลือกใช้งาน เพราะตัวเครื่องเล็กเคลื่อนย้ายได้สะดวก เริ่มและหยุดการทำงานอัตโนมัติ ตัดได้แม่นยำ ไม่มีประกายไฟและเสียงรบกวนต่ำในขณะทำงาน ให้ผิวตัดที่เรียบเนียน ตัดได้ทั้งท่อกลม เหล็กเพลาตัน เหล็กกล่องและเหล็กฉาก กับสายพานตัดเหล็กจาก REX รุ่น Mantis XB180WA ตัดท่อเหล็กขนาด1/4ถึง6นิ้ว รองรับไฟ 220 โวลต์ กำลังมอเตอร์ 250 วัตต์ ความเร็ว 70 รอบต่อนาที มาพร้อมฐานจับแบบปากกา จับท่อและเหล็กกล่องได้แน่นขณะตัด โดยความสามารถในการตัดตรง ท่อกลม 180 มิลลิเมตร เหล็กเพลาตัน 80 มิลลิเมตร เหล็กกล่องและเหล็กฉาก 150 มิลลิเมตร และฐานจับแบบปากกา ยังปรับองศาการตัดได้สูงสุด 45 องศา โดยความสามารถในการตัด 45 องศา ท่อกลม 80 มิลลิเมตร เหล็กกล่องและเหล็กฉาก 80 มิลลิเมตร ปรับความตึงในการตัดได้ 4 ระดับ เลือกใช้งานให้เหมาะสมกับความหนาของวัสดุนะครับ สามารถตัดชิ้นงานขนาดเล็กด้วยการตั้งเครื่องขึ้น 90 องศาสำหรับตัดแผ่นเหล็กและอลูมิเนียม มีแปรงทำความสะอาดมูเล่ช่วยปัดเศษโลหะในขณะทำงาน สามารถเปลี่ยนใบเลื่อยได้ง่าย โดยไม่ต้องใช้เครื่องมืออื่นๆในการเปลี่ยนใบเลื่อย มีล้อขนาดใหญ่ เคลื่อนย้ายได้สะดวก มีฐานกว้างเท่ากับกระดาษ A4 ประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บ อุปกรณ์ภายในกล่องประกอบด้วยเลื่อยสายพานตัดเหล็กพร้อมใบเลื่อยสายพาน ประแจหกเหลี่ยม ประแจขันบล็อกและคู่มือการใช้งาน อุปกรณ์เสริมจะประกอบด้วยชุดใบเลื่อยสายพาน มีจำนวนฟันเลื่อย 14 ฟันและ 18 ฟันให้เลือกใช้งาน และฐานจับแบบโซ่ เหมาะกับการใช้งานตัดท่อขนาดใหญ่ และงานตัดท่อขนาดเล็กจำนวนมาก สามารถรับชมคลิปเครื่องมือช่างอื่นๆได้ที่ช่อง LMT Group นะครับ